สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เพื่อนๆสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนักเรียน สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก สวัสดีนักค้าสลากด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เป็น สมาชิกของช่องของครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ตามหัวเรื่องเลยครับ นานๆ <laughs> มาคุยกันที่นะครับ ตามหัวเรื่องเลยนะครับ คุยกันวันเกิดนะครับ พอดีวันนี้วันเกิดนะครับ ก็เลย ลองมานั่งคุยกันดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สบายดีนะครับ ช่วงนี้หาย นานๆหน่อยถึงจะมีคลิปโพสต์ขึ้นสักทีหนึ่งนะครับ เหตุผลก็คือ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรจะคุย ไม่มีอะไร <laughs> จะเล่านั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปเกี่ยวกับ การค้าสลากนะครับ การค้าสลากก็ เดี๋ยวนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ก็เลยสงสัยว่า เนื้อหาใหม่มันไม่ค่อยมีนะครับ ในอะไรล่ะ ในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าไม่มีข่าวอะไรเท่าไหร่ ถ้าเป็นข่าวปกติของนักค้าธรรมดา ก็จะไม่ต้องเอามาลงนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรพิเศษปกติก็จะเอามาลงนะครับ มีข่าวแปลกๆอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ที่กำลังรอแปลกๆอยู่ก็คือ หวย2ตัว3ตัวใช่ไหมครับ อันนั้น คิดว่าคงอีกไม่นานนะครับ คงอีกไม่นานก็คง ออกมาให้ได้ สู้กับหวยใต้ดิน <laughs> เขาบอกว่าสู้กับหวยใต้ดินนะครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คิดว่าคงสนุกสนานกับการค้าสลากนะครับ เพื่อนๆนักค้าสลากนะครับ ยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็น subscriber นะครับ เป็นสมาชิกของช่องผมนะครับ ขอบคุณมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่กดจอยเข้าไปนะครับ คนที่กดจอยเข้าไปแล้วเป็นสมาชิกของช่องในระบบเสียเงินนะครับ อันนี้เป็นช่องของผมนะครับ เป็นช่องของผมเนื้อหาจะเกี่ยวกับ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ผมทำเป็นคลิปสอนไว้ให้นะครับ เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการค้าสลากนะครับ ตอนหลังนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ รถยนต์ EV นะครับ รถยนต์ EV เพราะว่าผม ซื้อมา2คันแล้วครับ คันที่2แล้ว <laughs> ก็เลยต้องเอามารีวิวบ้างนะครับ รีวิวบ้าง ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไรเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยเข้ามาในคอมเมนต์ได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับ หลายคนถามว่าอาจารย์สุวัฒน์อายุเท่าไหร่แล้ว ก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะครับ ขนาดต้องใส่หมวกสอนละ <laughs> คงอายนะครับ จะได้ไม่ต้องอะไรล่ะ ไม่ต้อง ไปย้อมอีกนะครับ ก็เลยใช้วิธีใส่หมวกไว้นะครับ ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังมีความคิดเรื่องการทำ ประโยชน์ให้สังคมอยู่นะครับ ตามความถนัดนะครับ ตามความถนัด ผมเป็นครูภาษาอังกฤษมา 40 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ใน ความคิดทุกอนูเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับ <laughs> ส่วนเรื่องอื่นก็มีความรู้ก็เสริมเพิ่มไปนะครับ เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ อันนี้เป็นช่องนะครับ ถ้าเกิดเข้ามานะครับ ใช้ช่องเราคลิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดอยากจะเป็นสมาชิกอย่าลืมกดจอยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเป็นสมาชิกนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นครับ กดจอยเข้าไปก็จะได้เห็นคลิปพิเศษพิเศษนะครับ โดยเฉพาะนักเรียน ถ้าอยากเห็นแบบฝึกหัดอะไรที่เฉลยไว้อยู่ข้างในเยอะนะครับ มีนักเรียนหลาย จำนวนเยอะนะครับที่ใช้หนังสือนะครับ จำนวนเยอะที่ใช้หนังสือนะครับ ปรากฏว่า บางคน หนังสือฉบับสุดท้ายที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ปรากฏว่ามันทำแล้วเงียบครับ ก็เลยไม่รู้ว่าทำแล้วเกิดประโยชน์หรือเปล่า นักเรียนดูขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย ยังทำไม่เสร็จนะครับ ลองไปดูเอาก็แล้วกันหนังสือเรียนฉบับสุดท้ายชื่ออะไร <laughs> นะครับ ส่วน เพื่อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกช่องนะครับ ที่เป็นสมาชิกช่องเนี่ย วันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูว่าช่องเราเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงวันเกิดของผมวันนี้นะครับ มาดูครับ ทั้งหมดสมาชิกที่กด Subscribe ไว้นะครับ ก็คือ 21,195 คนนะครับ ช่วงนี้ปัจจุบันนี้นะครับ หลายคนจะคุยเรื่องรายได้จาก YouTube นะครับ รายได้จาก YouTube ปัจจุบันนี้ลดลงไปเยอะนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไป TikTok กันหมดหรือเปล่า <laughs> นะครับ ของผมได้เท่านี้เองนะครับ ก็ลดลงเยอะเลยนะครับ ในระดับ200นะครับ ลดลงเหลือ 25 ก็ลดลงไป 90 ประมาณ 90% นะครับ ก็ไม่เป็นไร เงินเดือนผมยังไม่ลด <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็บอกให้ทราบ ลองคุยกันดูนะครับ สำหรับ นักเรียนที่ จะมา อะไรจะให้ ทำคลิปเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ลองเสนอมาบ้างนะครับ ลองใส่ตรงคอมเมนต์มาบ้าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ว่า ควรจะทำหนังสือเล่มไหนชื่ออะไรนะครับ อยู่ในระดับชั้นไหนนะครับ บอกไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงกันเยอะๆก็จะได้ทำให้นะครับ ทำให้นะครับ นะครับ วันนี้ลองดูสมาชิกนะครับ สมาชิกที่กดปุ่ม จอยนะครับ ก็ มี 3 แบบนะครับ มีนักเรียน มีผู้ปกครอง มีคุณครูนะครับ นักเรียนนี่ เดือนละ 20 บาทเองนะครับเนี่ยเดือนละ 20 บาทนะครับ ก็เป็นสมาชิกช่องนะครับ เข้าไปดู เนื้อหาข้างในได้นะครับในเนื้อหาที่เกี่ยวกับ การเรียนการสอนนะครับ ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ที่เห็นที่เป็น Public นะครับ จะเห็นในส่วนที่เป็น Member นะครับ ส่วนที่เป็น Member เป็นสมาชิกครับ ก็จะเห็นนะครับ อันนี้ถ้าเป็น Public นี่ก็จะ ทุกคนก็จะเห็นหมดนะครับ นี่คือช่องของเรานะครับ ลองมาดูว่าช่องของเราเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> อยากเปิดให้ดูว่า สมาชิก ของเรายังไม่ค่อย เอื้อเท่าไหร่เอื้อให้ช่องเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้ช่องเจริญได้ นะครับ เติบโตขึ้นได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์เข้ามา หรือว่าจะเป็นการ อะไรล่ะ บอกความ ต้องการบอกทุกอย่างนะครับ เราก็จะได้ เอา คอมเมนต์ต่างๆนั้นมาใช้นะครับ ลองมาดูว่าปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ อันนี้เป็น เรื่องคลิปนะครับ ลองมาดูเดี๋ยวต้องหาอะไร นะครับ ปัจจุบันนี้ที่ใช้กันส่วนมากจะเป็น หนังสือเรียนชื่อ New World นะครับ New World จะใช้เยอะนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นหนังสือ New World เท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดนักเรียนถ้าใช้ New World แล้วนักเรียนสงสัยมีปัญหาอะไรตรงไหนอยากทำอะไรเพิ่มบอกได้เลยนะครับ ก็จะตรงกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับ มีการใช้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้กำลังใกล้จะสอบแล้วด้วยนะครับ ดูให้เยอะๆนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ มีอะไรสงสัยถามไม่ได้นะครับ มาดู อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษที่ผมทำให้ก็ยัง เกี่ยวกับหนังสือ New World ยังได้เยอะนะครับ ส่วน เรื่องการค้าสลากก็น้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่อง EV ก็ ถ้าไม่มีเนื้อหาอะไรใหม่ก็จะน้อยลงนะครับ มาดู Traffic Source บ้างนะครับ มาดูว่า Traffic Source เป็นอย่างไร นะครับวิธี เขาเข้ามาด้วยวิธีไหนนะครับ ก็เป็น YouTube Search นะครับ เป็นเข้ามาทาง Playlist ก็มีนะครับ เข้ามาทาง External ก็ Search เจอแล้วก็กดลิงก์เลยนะครับ มี Suggest Video ก็มีนะครับ Browse ขึ้นมาแล้วเจอก็มีนะครับ Channel Page ก็มีนะครับ อันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับ ว่าเขา ทำอย่างไรถึงจะมีให้มีคนมา ดูได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูอีกนะครับ ดูที่ว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ไหนนะครับ ดูแล้วนะครับเป็น ประเทศไทยซะเยอะนะครับ 96% นะครับ เม็กซิโกนี่ 1.8 นะครับ อัลเบเนีย 0.5 นะครับ กัวเตมาลา โดมินิกันนะครับ นิดหน่อยครับ ยูเครน นิดหน่อยครับ นะครับ นี่คือแหล่งที่มานะครับ มาดู เมืองครับ เมือง city นะครับ เมืองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกรุงเทพนะครับ จะดูเยอะกรุงเทพนะครับ สกลนครก็ดูเยอะนะครับ แต่กรุงเทพดูเยอะสุดนะครับ ในช่วงนี้ขอนแก่นก็ดูเยอะนะครับ หาดใหญ่ก็มีนะครับ ในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดอะไรครับเนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ บอกให้รู้ว่าเป็นเมืองไหนนะครับ มาดูอายุของคน ที่เข้ามาใช้ ช่องนะครับ อายุส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ 18-24 นะครับ อันนี้นะครับ 18-24 ก็ ช่องเราเป็นช่องที่เกี่ยวกับการ เรียนนะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพศที่เข้ามาดูมากที่สุดก็คือเพศหญิงนะครับ 66% นะครับ นี่วันที่นะครับวันที่ในช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงไหนเข้ามาดูเยอะน้อยเท่าไหร่นะครับ Revenue Source นะครับ แหล่งรายได้นะครับ แหล่งรายได้ที่เอามาที่มานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิก ไม่กด โฆษณานะครับ ไม่กดโฆษณาผ่านนะผมก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับ นี่ได้จากการ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูโฆษณาให้นะครับ เวลาดูโฆษณาก็ไม่ต้องไปดูก็ได้นะ ไม่ต้องมองก็ได้แต่อย่ากดข้าม <laughs> เพราะว่าถ้าไม่กดข้ามแล้วก็ทำผมก็จะได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์นะครับ Membership ก็มีนะครับ จากการเป็นสมาชิก YouTube Premium หลายคนสมัครแล้วนะครับ ไม่มีโฆษณาครับ Short Feed Ad โฆษณาสั้นๆครับ นะครับ อันนี้ก็ออกมาเป็นเงินนะครับ จะได้รู้ว่าแหล่งเงินมาจากไหน อันนี้ ก็ขอแรงเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเห็นโฆษณาก็อย่ากดข้าม อย่าสกิปนั่นเองนะครับ ช่วยดูช่วยมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องผมก็จะได้ประโยชน์บ้างนะครับ Subscription นะครับ ก็คือ การ สมัครสมาชิกนะครับ Subscribe ก็คือลงทะเบียนเป็นสมาชิกช่องนั่นเองนะครับ ดูครับเนี่ยไม่ ได้กด สมัครสมาชิกทั้งหมดมี 93% นะครับ ก็สมัครสมาชิกนี่มี 6.2% นะครับ 90 กว่ายังไม่กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไม่เหนือบากกว่าแรงไม่เสียเงินด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยเยอะๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ 20,000 กว่าอีก 90 กว่าเนี่ยผมว่าผมได้ ไวแน่นอนนะครับ ผมถึงแสนถึงล้านไวแน่นอน ถ้าเกิดทุกคนช่วยกันกด Subscribe นะครับ <laughs> เพราะอีก 92% ยังไม่กดนะครับ 93.8 ครับ ที่ยังไม่กดนะครับ ก็ขอแรงครับ ที่ดูกันส่วนใหญ่นะ device type นะครับ device type ก็คือดูผ่านอะไรนะครับ ดูผ่าน mobile phone เยอะนะครับ mobile phone ผ่านโทรศัพท์มือถือ 81% นะครับ ผ่านแท็บเล็ต 9.9 นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ 7.8 นะครับ ผ่านทีวี 0.8 ครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันอื่นก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับ เอาไว้ดูจะได้วิเคราะห์จะได้ ทำ ช่องให้ดีมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันทำให้ช่องของเรา เติบโตได้ มาจนถึงป่านนี้นะครับ มาจนถึงป่านนี้ 20,000 กว่านี่ไม่ใช่น้อยนะครับ 20,000 กว่านี่ไม่ใช่น้อยครับ นะครับ วันนี้วันเกิดก็เลยเอา ช่องมาให้เราดูนะครับ มีอะไรที่ สามารถจะทำให้ได้นะครับ ก็มาบอกแล้วนะครับ มีอะไรที่ผมอยากจะให้ช่วยเหลือก็บอกแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่า จะบอกว่าถ้า จะให้ช่วยอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รายรับจากทาง YouTube มันลดลงอย่างมากๆนะครับ ลดลงอย่างมากๆเลย ทุกคนจะบ่นเหมือนกันหมดนะครับ จะบ่นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าช่วยได้เขาขอให้ช่วยเหลือด้วยนะครับ ช่วยเหลือได้ตามที่บอกเมื่อกี้แหละนะครับ ได้ที่บอกตามเมื่อกี้นะครับ โฆษณาก็ อะไรล่ะ อย่าไป skip มัน <laughs> นะครับ อย่าไป skip มัน ดูนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แต่เวลาไปนิดนึงทางผมก็จะได้นะครับโฆษณาได้ค่าโฆษณาออกมานะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ ขอแรงก็คือการซื้อขายของนะครับ การซื้อขายของใช้ต่างๆเนี่ยเราต้องเสียเงินอยู่แล้วนะครับ เราต้องเสียเงินอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดว่า ซื้อในราคาเท่าเดิมนะครับ ซื้อในราคาเท่าเดิม แต่ว่าทางผมได้ประโยชน์ด้วยเนี่ย ก็ลองคิดดูว่าจะทำ เพื่อ ทางช่องเราได้ไหมนะครับ วิธีการเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สมมุตินะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นหนังสือเรียนนะครับ เป็นหนังสือเรียน ถ้าเกิดผมกดเข้าไป นะครับ ถ้าเกิดผมกดเข้าไปนะครับ ถ้าหาออกมาจนเจอนะครับ สมมุติว่าเป็น นักเรียนที่ เข้ามาดูนะครับ สมมติเข้ามาดูอยู่แล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วต้องการจะซื้อสิ่งของใช้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ นะครับ ตรงคำอธิบายเนี่ยนะครับ ผมสามารถใส่ลิงก์อะไรเพิ่มขึ้นได้นะครับ อาจจะใส่เกี่ยวกับการโฆษณา เกี่ยวกับการซื้อขายของไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดกดลิงก์แล้ว นะครับ สมมติว่าผมกดลิงก์ผ่านมาจนถึงตรงที่ผมทำเป็นที่ขายของไว้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกไปว่าต้องการอยากจะได้อะไรนะครับ จะซื้อผ่าน Lazada นะครับ แล้วผมหาสิ่งนั้นให้ แล้วเสร็จแล้วก็มีลิงก์จะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ สมมติอย่างเงี้ย จะเป็นลิงก์ที่เหมือนขายของปกตินี่แหละครับ เหมือนขายของปกติ อันนี้เป็นซื้อกระดูกปลาฉลามแท้อบนะครับ ซื้อมาฝากนะมดอันนี้ครับเนี่ย บ๊วยเค็ม3รสนะมดนะครับ สมมติอย่างเนี้ย ถ้าเกิดกดไปปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมีได้ในส่วนที่เป็นค่าโฆษณานะครับ ราคาสำหรับเพื่อนๆยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ของผมจะได้ในส่วนที่เป็นค่าโฆษณามานะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่ากดอันนี้ นะครับ ก็ยังราคาก็ยังเป็นราคาปกตินะครับ ลองเข้าไป search ดูปกติใน Lazada ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ และจะเห็นเหมือนกัน แต่ทางผมจะได้ค่าโฆษณา นะครับ นี่คือวิธีการที่ถ้าเกิดว่าคิดจะช่วยเหลือกันนะครับ ลองหาทาง ลองดูตอนนี้จะซื้อของ จะซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ผ่านผมนิดนึงนะครับ ลองคลิกเข้ามาคุย นะครับ แล้วบอกว่าอยากได้อันนี้นะครับ แล้วผมจะทำลิงก์แล้ว มาบอกให้รู้ว่า อันนี้ลองกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็จะเห็นราคาเดียวกันครับ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งซึ่ง ผมจะได้ค่าโฆษณานั้นมานะครับ ก็บอก นี่เป็นวิธีการถ้าเกิดคิดจะช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือทางช่อง ช่วยเหลือทางผมที่จะทำให้เกิดรายรับมากขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ย YouTube คนบ่นกันนะครับ และได้น้อยลงมากๆนะครับ ก็วันเกิดครับ วันเกิดอยากให้ของขวัญผมก็ตามนี้แหละ ตามนี้แหละนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าจะช่วยอะไรก็ตามนี้เลยนะครับ คิดว่า เป็นการพูดคุยสบายๆในวันเกิดก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะมองดูว่านะครับ อยู่มาจนถึงวันนี้ก็ทำมา10กว่าปีแล้วนะครับ10กว่าปีแล้วที่เป็น YouTube ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในโอกาสที่ตรงกับวันเกิดของผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ พรใดที่อวยพรมาก็ขอให้พรนั้นกลับไปยังทุกคนด้วยนะครับ เป็นสมาชิกที่เป็นนักเรียนก็ขอให้เรียนเก่งๆนะครับ เรียนเก่งๆนะครับ นักค้าสลากก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขายดีขายดิบขายดีนะครับ ขายดิบขายดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเข้ามาใช้ช่องผมนะครับ ในการเรียนการสอนหรือการอะไรต่างๆ ถ้าเกิดมีโฆษณาก็ละสายตาแต่ไม่ต้องกดสกิป <laughs> โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ชวนเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ